โอ้เอายัง สวัสดีครับ ผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราพามาสัมภาษณ์กับลูกค้าที่น่ารัก VIP เลยว่ะต้องเรียกว่า VIP คนหนึ่ง
โอ้วีพีอ่ะ
VIP คนหนึ่งซึ่งลูกค้าคนนี้เป็นเพื่อนสนิทผมเองนะครับผมว่า
อ๋อ
เขาคิดยังไงถึงมาออกรถกับเรา
อ่า
<laughs> นะครับผมไปครับ เดี๋ยวพารู้จักเลยครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เข้าบนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับชื่อเกมครับ
มีฉายา
แต่เพื่อนๆเรียกคอม
เอ้ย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 มุกมาแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกล้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนเยอะ
เดี๋ยวติดเหลืองนะครับผมก็ คิดยังไงถึงมาออกรถกับเราครับผม
ใช้คำว่าเราอ่ะ
โก้แล้วกันครับออกแล้วโก้กัน
ก็ที่ไหน
โก้น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีความน่าไว้ใจ คุยกันมา3 ปีเพิ่งได้รถวันนี้นะครับ
คุยมา3 เดือน3 เดือนติดต่อมาตั้งแต่เดือนธันวานะบอกว่าจะออกรถ แล้วเป็นไงครับ
เนี่ยกุมภาจ้า
<laughs> ไม่ว่างไงก็เลยออกจริงเปล่าออกจริงเปล่าไงก็เลยอยากรู้ไงจนวันนี้แบบโก๊ะกูไม่ไหวแล้ว แม่กู
แม่กูไม่ไหวแล้ว
<laughs> เลยต้องไปหาก็เลยวันนี้ก็เลยได้มารับรถแล้วนะครับน้องไวท์เทนิ่งนี่
เฮ้ยแต่วันนี้เลิกดีนะ
ใช่
ไม่เลิก
วันนี้คือ
ไม่ดีไม่ดี
<laughs> วันนี้คือวันที่22
ทำไมอ่ะ
02แล้วก็2002 2022นะครับ
โอ้โห หวยออก2 2 2กับ0 2นี่เล่นได้เลย
อันครับ
อ่าน อ่านไปแล้ว
อันไปแล้ว
วันนี้เลิกดีนะวันนี้เลิกดีนะนี่ขนาดจริงๆแล้วเราจะออกรถตอน 4 ทุ่ม 22 นาทีด้วยนะ
ใช่
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนี่คือยังไง
ไม่ทันร้านเปิดที่นู่นต้องรีบไปก่อน
อ๋อ ต้องรีบไปก่อน
ไปไหนครับ
เดี๋ยวโต๊ะเต็มเดี๋ยวโต๊ะเต็ม <laughs> คือรับรถเสร็จแล้วเราก็ต้องมีพาร์ตี้กันบ้างนิดนึง
อยู่ 5 ที
นิดเดียว
After Party เป็นว่างั้น
รถเลือกรถอะไรรถที่เลือกนี่รุ่นอะไร
เป็นรุ่นอะไรครับเห็นมองอยู่นานแล้ว
ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ด้วยก่อนรุ่นที่เลือกนี่รุ่นอะไร
มิตซูเอ็กเพนเดอร์
เฮ้ย
สะกดกันตรงเนี้ยเอาดิสะกดกันตรงเนี้ย
นี่เพิ่งรู้ชื่อรุ่นเพราะตรงนี้นะครับตัวอักษร
ใช่ครับ
นี่ตัวอักษร
เห็น
ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ครับ สัมภาษณ์นี้พี่ไม่มีไหม
ทำไมครับทำไมคุณเกมถึงเลือกรถรุ่นนี้เป็นรถคันที่2ครับผมเพราะคันแรกคุณก็
คันที่3แล้ว
คันที่3นะครับโอ้โห
ธรรมดา
โอ้
เป็นไงโอ้โห
ที่ไหน
โหนี่
เฮ้ย
ดาวเยอะเนี่ยดาวเยอะเนี่ย
อย่าเดี๋ยวมันกระเด็นหลุด
โอ้ ดาวตกดาวตกเลยทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ครับผม
มันเป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวครับ แต่มันยังไม่มีครอบครัวนะครับ
ไอ้ คนขายก็ยังไม่มีครอบครัวนะฮะเอาแล้ว แตกบ้านกูแตกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
อันนั้นน้องสาว
โอเค
นั่นแหละก็เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับผมก็ ครอบครัวเริ่มเยอะแล้วเพราะเริ่มเลี้ยงหมาขึ้นด้วย <laughs> เริ่มมีน้องหมาด้วยก็บ้านเกมเขาสายทัวริงอยู่แล้วเขาสายเที่ยวนะครับผมก็
ไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวเรื่อยเปื่อย
ก็ได้ข่าวเกมก็ทุกวันนี้ก็เที่ยวยังเที่ยวอยู่
แล้ว เที่ยวเรื่อยเปื่อยเหมือนกัน
เที่ยวยังเที่ยวอยู่ครับเหมือนเดิมครับ
ยังไม่หยุด
ไป
ไม่หยุดครับไม่หยุด
ทำไมไม่หยุดอ่ะ
ก็มึงไม่หยุด
<laughs> จะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาอีกแล้วมาอีกแล้วโกโกเอาไงเอาไง
เอาไง
ก็ลูกค้าหลายท่านที่อาจจะเห็นผมมึนเมาในบางวันที่ส่งมอบนะครับผมก็อยากจะบอกว่านี่นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับผมเป็นคนพาไปนะฮะ ไปไหนไปกันทุกที่นะครับเมาที่ไหน ตี 2 ตี
ไม่มีอยู่จริง
4 ตี 4ตลอดตี 2เลิกตี 4ตลอดนะครับผม
เช็คบิลตี 2นะ
ครับตี 3แล้วตี 4แล้วยังนั่งกันอยู่นั่นแหละฮะ ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่เพื่อนได้มาซื้อรถกับเรา คันนี้ ดีใจมาก
สุดซึ้ง
ซึ้งจริงๆ ขู่ชาวบ้านก็ไปทั่ว กว่าจะได้คันนี้มาขู่แล้วขู่อีกไม่ใช่ ก็นั่นแหละก็ดีใจจริงๆพี่เพื่อนตัดสินใจออกรถกับเรา
เพื่อนไว้ใจ
เพื่อนไว้ใจเรานะครับ
ไว้ใจจริงๆเหรอ
ไว้
เพื่อนเชื่อไงเพื่อนเชื่อใจไง
เจอกันหัวโค้ง
เออ
เมื่อกี้บอกแม่เท่าไหร่นะดาว 30,000 นะ
35,000
35,000
แล้วจริงๆอ่ะ
20,000 ไม่ใช่ ไม่นี่อะไรคนนู้นคนจ่ายตังค์ไง
ไอ้คนนี้คนจ่ายตังค์คนนี้
คนนี้
เดี๋ยวขอซูมให้
คนจ่ายตังค์
คนนี้ ทำไมครับคนจ่ายตังค์
คนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์
เข้าใจตังค์ คนเรียกราคา
เรียก
คนผ่อนอ่ะคนผ่อน
สี่เลยถ่ายหมดถ่ายหมด
เมื่อกี้ใครถ่ายรูปคนแรกก็ผ่อนเยอะสุด
กูนี่
นั่นแหละก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาให้ดูเพื่อนสนิทผมละกันที่ออกรถ Xpander นะครับก็ ต้องบอกเลยว่า ก็ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับผมก็เลยอยาก
ครอบครัวโกะ
ครอบครัวเพื่อนดีครับผมทอก็ยังไม่มีครอบครัวนะจ๊ะ
อ๋อ
ผมด้วยครับผม
ดู ของกู นั่นแหละก็ รถ Xpander ก็เป็นหนึ่งในรถครอบครัวนะครับที่ตอบโจทย์กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมด้วยราคาด้วยพื้นที่นะครับแล้วก็ องค์ประกอบรวมของเขาถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผม
ต้องฝาก
ต้องฝาก
ให้เกมพูดคำคมทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้หน่อย
ครับผม มีคำคมไหมครับ
รถดีไว้ใส่หมู
ครับ
รถหรูอยู่ในอู่ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ